ยามเช้าตรู่ที่วัดป่าอันสงบ หลวงตาและเณรดินกำลังกวาดลานวัดที่เปียกชื้นด้วยน้ำค้าง เสียงไม้กวาดกระทบพื้นดังซ่าๆ เป็นจังหวะเดียวกับเสียงนกร้องทักทายอรุณรุ่ง หลวงตา เณรดินเอ๋ย วันนี้เราเห็นอะไรที่ลานวัดบ้าง เณรดินหยุดกวาด มองดูรอบๆ และชี้ไปที่ดอกไม้เล็กๆ สีม่วงที่เพิ่งผลิบานอย่างสดใส เห็นดอกไม้ที่เพิ่งเกิดครับหลวงตา ดูสดใสและสวยงามเหลือเกิน เหมือนเพิ่งลืมตาดูโลก หลวงตายิ้มอย่างเมตตา ถูกต้องแล้ว เกิดขึ้นมาใหม่ ย่อมงดงามและมีพลังชีวิต แต่ความงามนั้นมิได้คงอยู่ตลอดไป ลองมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นสิ หลวงตาผายมือไปยังต้นไทรโบราณที่ยืนต้นอยู่ริมกำแพงวัด เณรดินมองตามที่หลวงตาชี้ ต้นไทรใหญ่มีกิ่งก้านแผ่กว้างให้ร่มเงา แต่มองดีๆ ก็เห็นใบหลายใบกำลังเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และกำลังร่วงหล่นลงพื้นอย่างช้าๆ
หลวงตา ต้นไม้ต้นนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายปี เปรียบเหมือนการแก่นั่นเอง กาลเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือตัวเราเอง ขณะที่เดินไปที่ศาลาเพื่อทำความสะอาดต่อ เณรดินเห็นลูกนกตัวหนึ่งตกจากรัง มันขยับปีกเบาๆ แต่ดูเหมือนจะบาดเจ็บและบินไม่ไหว เณรดิน น่าสงสารจังครับหลวงตา ลูกนกตัวนี้ดูอ่อนแอและไม่สบาย หลวงตาเดินเข้ามาและอุ้มลูกนกขึ้นมาอย่างระมัดระวัง หลวงตา นี่คือเจ็บ เณรดิน ทุกชีวิตย่อมประสบกับความเจ็บป่วยและความทุกข์ แม้แต่ลูกนกตัวเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดมาก็หนีไม่พ้น หลวงตาค่อยๆ ลูบหลังลูกนกเบาๆ หลวงตา เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ย่อมต้องถึงซึ่งความตาย นี่คือสัจธรรมที่เที่ยงแท้ เป็นวัฏจักรของโลกที่เราต้องเข้าใจ และใช้ชีวิตอย่างมีสติ เณรดินพยักหน้าอย่างเข้าใจ